ก็ให้ชมรถไฟนะครับรถไฟ ครับรถขบวน4เลยครับ ก็ยังอยู่กับ การก่อสร้างรางคู่ครับ การก่อสร้างรางคู่ นะครับ ก็ดู ช่อง สตอรี่ครับ แล้วก็ช่อง ป้าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ตามหลังด้วย FC พอตอทั้งสองช่องเลยครับ ก็ใครเข้ามานะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามให้ ป้าป๊าสตอรี่ด้วยนะครับ เพราะว่ายังมี ผู้ติดตามน้อยนะครับ ยังมียอด sub น้อยอยู่นะครับ ก็การมองเห็นก็ ยังไม่มาก เพราะว่ายอด sub น้อยนะครับ ก็ฝากเป็น กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจ ให้กับช่องป้ะป๊าสตอรี่แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศ